ยงดัง เอ็ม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 
<laughs> ห้ามนอนดึกเดี๋ยวพรุ่งนี้ตื่นสายน้องเอ็มบอก จ้าป้านอนประมาณ3 ทุ่ม ไม่ได้นอนดึกเท่าไหร่เพราะว่านอนดึกไม่ได้ ถ้านอนดึกมันจะเป็นวิงเวียน ขอบคุณนะคะ เสียงหลานหยอกกันห่วง ขอบคุณทุกคนทุกท่านทุกกำลังใจนะคะคิดถึงทุกคนนะคะ รักๆ love ๆทุกบ้านนะคะ ขอบคุณที่เข้ามาทักทายขอบคุณน้อง LA ด้วยนะคะ FC มาจากทางใดบุญนี่ ป้าก็ยังเว้าไทยบอกคองปานใดสมแขวเจ้าของอยู่เว้าไทยก็ได้เว้าก็บ่ถือ ขนาดไทยยังบ่ถือภาษาอื่นได้สิถือเนาะ โอ้ย ใส่สูทนอนวิววิวว่าซั่น ใส่สูทนอนวิววิวเฮ็ดจั่งใดเอา จังสิไปรอด คนเบิ่งก็สิบ่หาวติ <laughs> ใส่สูทวิววิว <laughs> หยอกกันเล่นเนาะขอบคุณเด้อพี่น้องขอบคุณสุผู้สุคนขอบคุณทุกไลค์ทุก love ทุกกำลังใจ LA อย่าลืมกดไลค์กด love ให้ป้าด้วยนะ วันนี้ป้าเดินมาเล่นแป๊บหนึ่งก็จะไปนอนแล้วไปนอนแต่หัววันสักหน่อยเพราะว่าเดี๋ยวจะ พรุ่งนี้วันรวย พรุ่งนี้วันรวยเผื่อได้สัก3 ตัวตรงๆ <laughs> ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกคนทุกท่านที่เข้ามาทักทายให้กำลังใจป้าควรนะคะ ขอบคุณกำลังใจดีๆจากทุกคนทุกท่าน เดี๋ยวอีกสักครู่ป้าก็จะลง กินไข่ต้มแล้ว แล้วจ้า2 ฟองอ๋อน้องเอ็มลดความอ้วนเหรอ กดไลค์ไปก่อนแล้วครับป้าขอบคุณค่ะขอบคุณที่มาหยอก ขอบคุณที่เข้ามาให้กำลังใจป้านะ LA ขอบคุณทุกคนทุกท่านทุกกำลังใจขอบคุณน้อง LA ขอบคุณน้อง ไอเอ็มขอบคุณยายเล็กคนงามขอบคุณน้องอนันต์ขอบคุณ น้องซอซอแล้วก็ไผ่นอเขามาอีกป้าลืมแล้วได้เอาโทรศัพท์มาเครื่องเดียว เขามาเล่นบ้านป้าล้วนจักหน่อยก็สิเมื่อ อาบน้ำนอน พอได้คลิปตืมกัน เพราะว่า อยากเนาะพี่น้อง หาคลิปบ่ได้ก็สิไล่เอานี่ล่ะ อ๋อลดน้ำหนักเห็นลูกสาวเขากินน่ะ กินแบบเอ็มก็เลย คิดว่าต้องลดน้ำหนักเห็นลูกสาวเขากินแต่ไข่ต้ม ไข่ต้มแล้วก็อะไรอีกว่า ผัก
เออเปิดขึ้นมานั่งหก
แล้วก็จะกินไข่ต้มกับผักอะไรนี่แหละประมาณนี้เขาไม่ค่อยกินแป้ง
แล้วก็น้ำคุณคำเลย เออทำ
ขอบคุณนะคะ
ไหน
ขอบคุณทุกคนทุกท่านทุกกำลังใจนะคะที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้
อุ้มให้อุ้มอุ้มเขาเนี่ย
โอ้ยน้องเก๋อีกคนโอ้ยลืมไปได้ไงเนี่ยน้องเก๋ขอโทษที
บ่เห็นเงิน
เห็นเงินเขานะ เงินเป็นหยังล่ะคือ
เงิน
โอนยังเงินโอนบ่มี
เราไม่ได้ต้องบาทเลยนะ
เออ
ไม่ได้บอกมีหรอ
บ่มีแล้วว่าก็บ่ได้ใส่จักเทื่อ
อ่ะถูไว้ถูไว้
ขอบคุณมากๆนะคะ ทักทายกันนะคะอ้าว
ถูไว้
พักผ่อนให้เพียงพอ ห่มผ้าหนาๆ อย่าใส่อะไรบางๆนอนนะวสันจ้า ใส่ชุดนอนว่าบิวนั่นแหละนอน ใส่หนามากก็ไม่ได้
ยังบ่ใจชุดวันเกิดบอกเขาแต่ชุดวันเกิดนอน
มันไม่สบายตัว <laughs> มันไม่สบายตัวถ้าเราใส่แบบนี้เราสบายตัว
เดี๋ยวโทรศัพท์ผม กล่องคือบ่มี
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณที่ห่วงใย
เอา
กล่องนาก็พอไม่ได้แป๊บ
ขอบคุณกำลังใจดีๆ จากเพื่อนๆทุกคนทุกท่านนะคะ
เอ็มมานี่แล้ว
การคือดากนี่คือ
ทักทายกัน ก่อนนอน
กล่อง
สักนิด
ไปจ่ายเขาไป
ไปไหน
อันน้ำเหนียวเรากับบ่มีตังน้ำเหนียวเรากับบ่มีตังโอนเราไปหาโอนทางนอกผุนซื้อเลข ยินบ่
ฮะ
อืม
เราไปหาโอนทางนอกผุนซื้อเลขเราต้องซื้อเลขในเว็บ เราก็บ่มีคือกัน
ทำไงก่อน ยิ้มหวานก่อนเร็ว
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณกำลังใจดีๆ จากเพื่อนๆทุกคน
ตาหวานก่อนทำตาหวานก่อนทำตาหวานก่อน
ฝันดีนะ
ได้เยอะ
จ้าทุกคนวสันจ้าน้องเอม
ก่อน
love ๆนะคะ
ทุจ้าก่อนเร็ว ทุจ้าก่อน
นอนหลับฝันดีทุกคนทุกท่านนะคะ
ทุจ้าก่อนเร็ว
ไลฟ์นี้ป้าก็จะลงไลฟ์เหมือนกัน
ทุจ้าก่อน
ขอบคุณนะคะขอบคุณกำลังใจดีๆจากเพื่อนๆทุกคนทุกท่านที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้นะคะ
ทำตาหวานก่อน ทำตาหวานก่อน ตาหวานเร็ว ทำตาหวาน
ทักทายกันซำนี่แหละเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ
ทำตาหวานก่อน อืมทำตาหวานก่อน
นอนหลับฝันดีราตรีสวัสดิ์กันทุกคนนะคะ
ตาหวานตาหวาน ยิ้มหวานก่อนยิ้มหวาน
รักๆ love ๆจุ๊บๆทุกบ้านนะคะ